สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันพุธที่ 7 เดือนธันวาคม พศ 2565 อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับสำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับฟุตบอลโลกอีกเช่นเคยนะก็จะเป็นผลเมื่อคืนนี้สำหรับ 2 คู่สุดท้ายในรอบ 16 ทีมนะครับก็เป็นทางแก๊งโปรตุเกสนะครับ3หน่อของเราผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมไปได้ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ2คนที่อยู่กับทางทีมชาติสเปนกระทิงดุ ร่วงแบบช็อกๆไปนั่นเอง เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดในคลิปกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ นักเตะนะครับที่พูดถึงกันก่อนจะดวลกันในรอบ 8 ทีมก็คือทางพี่เอกนาธานอาเก้ที่ต้องโคจรมาพบกับทางฮูเรนอาวาเรสในรอบ 8 ทีมนั่นเอง เดี๋ยวไปฟังกันว่าพี่เขาจะพูดถึงน้องกันอย่างไรนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยข่าวของอดีตแข้งอดีตนักเตะของเราอย่างวิลเฟรดโบรนี่นะครับที่ล่าสุดนั้นเรียกว่าดิ่งลงไปเล่นถึงระดับลีกทูของอังกฤษเลยนะครับนี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนได้รับฟังกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม และก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เข้าได้เสมอติดต่อมาได้ที่ผมโดยตรงเลย ใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย แล้วก็เรื่องของ supporter membership นะก็ไปสมัครกันได้มี 1 ระดับ 150 บาทต่อเดือน Super Thanks Super Sticker Super Chat ก็ donate กันได้นะครับผมฝากเอาไว้ด้วย โอเค เราไปเริ่มกันเลยกับข่าวสารแรกประจำวันนี้แน่นอนนะครับ ขอเริ่มด้วยผลฟุตบอลโลกเมื่อคืนก่อนก็แล้วกันนะฮะย้ำกันอีกสักรอบจริงๆ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอทราบกันแล้วแหละนะครับทีมชาติแรกนะครับสเปนเจอกับโมร็อกโกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะก็ ก่อนเกมเริ่มเนี่ยหลายๆคนคงมองไปทางทัพกระทิงดุมากกว่าที่น่าจะเป็นฝ่ายกรำชัยและก็ทะลุเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมได้แต่ผลปรากฏว่า <laughs> เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับจากการดวลจุดโทษไปนะครับ 3-0 เลยนะครับเรียกว่าโอ้โหในเกมเนี่ย 90 นาทีรวมถึงต่อเวลาเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้นะครับสเปนเองก็แอบอินดี้เหมือนกันนะผมดูเกมนี้อยู่นะฮะทาง หลุยส์เอนริเก้นะครับเอายอเรนเต้ไปเล่นแบ็ค <laughs> นะแล้วก็ เรียกว่าไม่มีหน้าเป้าด้วยในช่วงครึ่งแรกจนต้องเปลี่ยนโมราต้ามาเล่นนะในช่วงครึ่งหลังนะครับก็เรียกว่าจริงๆโมร็อกโกก็ตอบโต้ได้ดีนะครับปีกริมเส้นทั้งสองข้างทั้งซีเย็ก นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน่าจะชื่อว่าบูฟาวหรือคูฟาวนี่แหละน่าจะบูฟาวนะก็โหต่อกรแล้วก็เรียกว่าหลอกยอเรนเต้หัวทิ่มหัวตำไปหลายรอบเลยนะครับ ก็เรียกว่าตอบโต้ได้ดีเนี่ยบูฟาวนะครับตอบโต้ได้ดีมากๆก็ต่างคนต่างมีจังหวะซึ่งกันและกันนั่นแหละแต่ว่าก็ทำอะไรกันไม่ได้พอมาถึงยิงจุดโทษนะครับจริงๆควรจะเป็นสเปนเนาะที่มีความเก่าในเรื่องนี้มากกว่านะครับแต่ว่าโอ้โห3คนนะครับของสเปนยิงไม่เข้าเลยนะครับแล้ว พาโบซาราเบียอย่างนี้นะครับที่ยิงไม่เข้าเซโจบุสเกตนะครับแล้วก็มีกอนซาโล โซแลนะครับที่เป็น3คนแรกของสเปนยิงไม่เข้าหมดเลยแต่ว่าโมร็อกโกนั้นยิงเข้าหมดทำให้โมร็อกโกนั้นผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมไปนั่นเอง นะครับ ก็ยินดีด้วยกับโมร็อกโกแล้วก็เสียใจด้วยนะครับกับทางทีมชาติสเปนนะครับซึ่งก็มี2แข้งของเราอยู่นะอย่างนี้เลยพี่ป๊อกนะครับพี่ป๊อตนะครับหรือว่าอามาริกลาปอตนะก็โอ้โห เรียกว่าสุดนะถึงกับสุดนะครับเพื่อนต้องมาปลอบนะครับน้ำตาร่วงนะครับเกมนี้นี่ก็ยืนเป็นเซนเตอร์นะครับคู่กับ โรดรีเหมือนเคยนะฮะนี่อีกคนนึงนะหงายท้อง <laughs> คนนี้แค่สุดนะฮะแต่คนนี้หงายท้องเลยนะครับสำหรับโรดรีนะฮะก็ตามนั้นแหละทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับสองคนนี้ก็หยุดเส้นทางเอาไว้แค่ ปีนี้นะแค่รอบนี้เท่านั้นสำหรับทีมชาติสเปนรอบ16ทีมสุดท้าย ครับแสดงความเสียใจด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรเป๊ปรออยู่นะฮะรีบๆกลับนะครับเดี๋ยววันประมาณช่วงวันที่ 11-12 จะกลับไปรวมกันที่แมนเชสเตอร์นะสำหรับคนที่ตกรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็รอบนี้ด้วยของทางฟุตบอลโลกนั่นเองนะสำหรับแข้งเรือใบสีฟ้า มีคนผิดหวังก็ต้องมีคนสมหวังนะครับอีกหนึ่งคู่นะฮะโปรตุเกสคู่ดึกเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะคู่นี้แข้งซิตี้เจอกันเองนะครับโปรตุเกสก็แน่นอนมี3สหายนะฮะฝอยทองนะดิอาสคันเซโลและเบรนาโดซินวาส่วนสวิตเซอร์แลนด์นะฮะแข้งใหม่ถอดด้ามประการหลังของเราอย่างอาคันจีนะฮะก็ลงเป็นตัวจริงเกมนี้โปรตุเกสเนี่ยทางเป็นคันเซโลนะที่ไม่ได้ลงสนามคนเดียวนะครับไม่ถูกใช้งานด้วยไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แบโดกับดิอาร์ตนั้นลงเป็นตัวจริงนะครับให้กับโปรตุเกสก็ผลสรุปออกมานะฮะตามคาดโปรตุเกสถล่มไปแบบยับเยิน6-1นะครับจากการทำแฮตทริกของกอนซาโล รามอสนะครับผมดูไฮไลท์คู่นี้เนี่ยต้องบอกตรงว่าจริงๆควรยิงได้มากกว่า3ด้วยมันมีจังหวะที่ให้เขายิงมากกว่า3นะแต่เขายิงพลาดไป แล้วก็มาได้เปเป้นะครับมงในลูกเตะมุมมงได้อย่างรุนแรงมากนะครับราฟาเอลเกเรโรก็ยิงได้แล้วก็ปิดท้ายที่ลูกยิงสุดสวยนะครับด้วยการปั่นย้อยๆด้วยขวาของราฟาเอลเลอานะครับปีกฟอร์มแรงนั่นเองนะของ AC มิลาน ทางสวิตเซอร์แลนด์มาตีไข่แตกได้ตอนสกอร์ 4-1 นะครับจากแข้งของเราอย่างมาเรโออาคันจีนั่นเองนะที่ตามเข้ามาชาร์จเสา2ในลูกของการเล่นลูกเตะมุม นะครับผลก็ตามนี้ 6-1 ก็ทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับทัพฝอยทองนั่นเอง นะครับรู้สึกว่าโปรตุเกสนั้นก็จะไปเจอกับทาง โมร็อกโกนั่นแหละนะครับโมร็อกโกนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งช่วงท้ายคลิปไว้กันเกี่ยวกับเรื่องวันเวลาสำหรับรอบ 8 ทีมสุดท้าย นะครับก็ยินดีด้วยนะฮะกับโปรตุเกส นี่3แข้งของเราก็จะได้เข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่งนี่แบร์นาโดมีการ <laughs> ดีอกดีใจนะเอาวิกผมมาใส่ <laughs> นะ ตามนั้นนะอาคารจีก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านนะครับกับสโมสรกลับบ้านกับสโมสรไปตามอีก2แข้งนะครับอย่างลาป็อก แล้วก็โรตรีแล้วก็ก่อนหน้านี้มีเดอะบอยมีกุนโดกันนะครับที่กลับไปก่อนนั่นเอง <laughs> อ่ะสรุปกันหน่อยนะครับตอนนี้มีแข้งเรือใบของเราที่ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมเนี่ยมีใครกันบ้างมีจำนวนเท่าไหร่นะครับรวมออกมาแล้วตอนนี้มี11แข้ง11คนนะครับที่ยังได้ไปต่อในศึกฟุตบอลโลก 2012 ครั้งนี้นะครับบราซิลมี1คนเอดิซอนโมราเอสนะครับเนเธอร์แลนด์กับนาธานอาเก้ อาร์เจนตินาฮูเรนอาวาเรสแล้วก็โปรตุเกสนะครับ3คนก็คันเซโล ดิอาสแบโดซินวาและก็แก๊งอังกฤษนะครับเยอะสุด5คนคายวอลเกอร์จอห์นสโตนคาวินฟิลิปแจ็คกริชและก็ฟิลโฟเดน เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าใครจะได้เข้าไปในรอบลึกๆหรือ จะมีชาติไหนนะครับจะมีใครที่เป็นนักเตะของเรา พอจะได้หวังคว้าแชมป์โลกในปีนี้บ้างนะจะเข้ารอบชิงก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปก็แล้วกันสำหรับโปรแกรมรอบ8ทีม นะฮะก็4คู่8ทีมเริ่มเตะกันนะครับวันศุกร์ที่9นะก็วันนี้วันพุธนะจะพัก2วันนะครับวันนี้ไม่มีเตะพรุ่งนี้ไม่มีเตะไปเตะอีกทีนะครับวันศุกร์นะครับมี2คู่นะฮะวันศุกร์ก็เป็น4ทุ่มโครเอเชียเจอกับบราซิลนะครับแล้วก็เป็นอาร์เจนตินาเจอกับเนเธอร์แลนด์2คู่นี้ใครชนะจะเข้าไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนวันเสาร์ก็จะมีอีก2คู่เป็นคู่4ทุ่มกับคู่ตี 2เหมือนกันเป็นโปรตุเกสกับโมร็อกโกเตะก่อนแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์นะครับ บิ๊กแบบไม่รู้จะบิ๊กยังไงแล้วนี่คือแทบจะเป็นคู่ชิงได้นะครับอังกฤษกับฝรั่งเศสนะฮะต้องต่อสู้กันเพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ นะฮะก็รอติดตามรับชมกันได้บอกเลยว่าเดือดจัดแทบทุกคู่ นะฮะยิ่งโดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศสนี่บอกเลยว่าเดือดเลือดตากระเด็นแน่นอนนะครับโอเคนี่จบส่วนของ part บอลโลกไปนะฮะแต่ก็ไม่ซะทีเดียวอันนี้เอาเรียกว่าบทสัมภาษณ์นะครับของทาง พี่นะฮะอย่างพี่เอกนะครับสัมภาษณ์ไปถึงน้องอย่างฮูเรียน อัลวาเรสนะครับในการก่อนจะเจอกันในรอบ8ทีมสุดท้ายเพราะเนเธอร์แลนด์เจอกับอาร์เจนตินานั่นเอง นะฮะอาเก้เนี่ยพูดถึง ฮูเรียน อัลวาเรสเอาไว้นะครับบอกว่าในฐานะผู้เล่นเนี่ยอัลวาเรสเป็นคนที่มีเทคนิคสูงมากประกบตัวได้ยากแม้ว่าจะอยู่ในการฝึกซ้อมก็ตามมีความเฉียบคมสุดๆนะครับจบสกอร์ได้ดีดังนั้นมันจะเป็นเรื่องยากมากเลยที่ต้องรับมือกับเขาเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่ก็เป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมนอกสนามด้วยเช่นกันเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบนะครับเขาเนี่ยยังเรียกว่าตอนนี้กำลังฝึกเรื่องของภาษาอังกฤษอยู่นะครับแล้วก็เขาเองมาจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาแต่ก็เราเองก็เข้ากันได้ดีจริงๆนะครับหมายถึงว่าที่สโมสรนะครับก็พูดถึงอัลวาเรสก่อนจะเจอกันนั่นเองในรอบ8ทีมอาเก้เองก็ยังได้พูดเรียกว่า กล่าวชมไปถึงกุนซือของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยอย่างทางหลุยส์ฟานกาลนะครับก็บอกว่าหลุยส์ฟานกาลเนี่ยเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลยตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็จุดยืนชัดเจนมากนะครับบอกชัดเจนนะครับว่าถ้าหากคุณเป็นตัวจริงคุณต้องทำอะไรสำรองต้องทำอะไรนะครับเรียกว่าทุกคนนั้นเข้าใจได้อย่างชัดเจนนะครับในสิ่งที่หลุยส์ฟานกาลนั้นต้องการจะสื่อออกมาแล้วก็คุมทีมเนเธอร์แลนด์นั่นเองจนพาเนเธอร์แลนด์เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายมาได้ นะครับนี่เป็นในส่วนของบทสัมภาษณ์ของทางอาเก้นะฮะปิดท้ายกันที่ข่าวของอดีตกองหน้านะครับของเราอย่างวิลฟริด โบรนี่นะครับก็เอามาจาก สื่ออย่าง Daily Star นะครับแหมผมก็ออกเสียงโบรนี่เนี่ยมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ววิลฟริดโบนี่ <laughs> นะฮะก็คือกองหน้าคนนี้เนี่ยนะครับเป็นอดีตกองหน้าของเราที่เราเซ็นมานะครับจากสวอนซีตั้งแต่ยุคของมาเรโอเปเยกรินี่แล้วนะครับก็เซ็นมาด้วยค่าตัวมูลค่าถึง28ล้านปอนด์นะในช่วงตอนนั้นถือว่ามูลค่าสูงมากๆนะฮะก็ เขาทำผลงานได้ดีนะครับกับทางสวอนซีก่อนจะย้ายมาอยู่กับเราแล้วก็เล่นให้กับเรา2ฤดูกาลนะครับในยุคเปเยกรินี่ 2014-2015 กับ 2015-2016 นะครับหลังจากนั้นก็ ในช่วงนั้นเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีไม่เข้าเป้าไม่เข้าตานะครับก็เลยโดนซิตี้ปล่อยออกไประหกระเหินไปยืมตัวสโต๊กกลับไปซบสวอนซีอีกรอบนึงแล้วก็กลับแล้วก็ออกไปเล่นนู่นเลยนะลีกตะวันออกกลางทั้ง หลายๆทีมนะครับทั้งลีกคูเวตลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเขาไปเล่นให้กับทีมหนึ่งในเอเดวิซีลีกของทางฮอลแลนด์นะแต่ลงเล่นแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็ล่าสุดนะครับมีข่าววันนี้นี่แหละก็เขาไปทดสอบฝีเท้านะครับกับสโมสรในลีกทูอังกฤษอย่างนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับซึ่งเป็นทีมที่อยู่ในประเทศเวลส์ นะครับก็ เรียกว่า ค่อนข้างจะดิ่งนะสำหรับกราฟของเขาตอนนี้ก็อายุอานาม 33 ปีนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับกองหน้าอายุ 33 หลายๆคนน่ะตอนนี้ก็เรียกว่าเขาเองก็ ถอยเร็วเหมือนกันนะเรียกว่าดิ่งลงไปเร็วเหมือนกันเพราะว่าบางคน 33 อายุเยอะเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่ดูอย่าง ร่วมรุ่นของเขาหรือว่าอาจจะมาก่อนโบนี่นิดนึงอย่างเอดินเชโก้อย่างเงี้ยนะครับก็ยังเล่นให้กับอินเตอร์มิลานได้อยู่เลยนะครับแสดงว่า เขาเองเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาซิตี้เนี่ยก็เริ่มฟอร์มถดถอยลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามาจากสาเหตุอะไร นะ แต่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าคนหนึ่งที่ซิตี้ซื้อมาแล้วฟอร์มไม่ดีซื้อมาแล้วเรียกว่าเป็นดีลที่ดับก็ได้ของซิตี้ นะโบนี่เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ด้วยนะกับการที่ได้มาทดสอบฝีเท้าแล้วก็ เพิ่งยิงประตูให้กับทาง นิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปด้วยนะในเกมกระชับมิตรกับทางสวินดอนทาวน์นะเขาบอกว่าเขาโชคดีที่ได้มาอยู่กับนิวพอร์ตซิตี้นะครับซึ่งได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นคือการเล่นฟุตบอล แล้วก็เขาก็กล่าวเสริมด้วยว่ากำลังฝึกซ้อมกันกับทางนิวพอร์ตซิตี้เนี่ยแล้วก็กำลังรักษาระดับความฟิตอยู่นะครับตอนนี้ยังลงเล่นเต็มเกมไม่ได้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่นานเนี่ยก็น่าจะเล่นได้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้กลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับก็ขอให้เขาโชคดีแล้วกันกับเส้นทางที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะสำหรับวิลเฟรดโบนี่นะอย่างน้อยก็เป็นอดีตแข้งของเรือใบสีฟ้าเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะนี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าวผมกับ YouTube Channel TCityzens วันนี้หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Come on City!